คุณพุธกลางวันครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณต่างๆนะครับที่ดูแลดวงชะตาของคุณวันพุธกลางวันอยู่นะครับช่วยเปิดทางนะครับให้ผมเห็นดวงชะตาของคุณวันพุธกลางวันอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณพุธกลางวันก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตามไอดีไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โอเคคุณพุธกลางวันไปดูดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับไปทำบุญไหว้พระไปสะเดาะเคราะห์ไปรักษาศีลสักหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับดวงชะตาเดือนนี้เนี่ยครับมันเดินสะดุดยังไงไม่รู้นะครับแล้วเดินสะดุดหมดทุกทุกนั่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักครอบครัวโอ้โหเดินสะดุดหมดนะครับก็ แล้วอีกอย่างนะครับ อัตหิอัตโนนาโถนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพราะเดือนนี้หาที่พึ่งใครไม่ได้เลยนะครับอ่ะมาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานนะครับมีสองถ้วย นะครับสองถ้วยหมายความว่ายังไงนะครับก่อนหน้านี้ทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดเลยนะครับขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีปัญหานะครับใครก็ให้ความช่วยเหลือไปนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะทุกอย่างมาตรงกันข้ามเลยนะครับมีห้าดาบนะครับโอ้โหเดือนนี้ไปขอความช่วยเหลือใครใครเขาก็แบบแห้ว แบบเหมือนเหมือนเหมือนเห่าใส่อะเออแบบอะไรเงี้ยหาความช่วยเหลือใครไม่ได้เลยนะครับแถมนอกจากขอความช่วยเหลือไม่ได้เนี่ยนะครับยังไปมีทะเลาะเบาะแว้งกับเขาด้วยนะครับดูแล้วหนักหนาสาหัสเลยนะครับเรื่องการงานเนี่ยนะครับแล้วมีเก้าไม่เก้าดาบเก้าดาบด้วยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับโอ้โห คุณกังวลสุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับแล้วต้องบอกนะครับหน้าที่การงานเนี่ยเกาะเก้าอี้ไว้ให้แน่นเลยนะครับมีโอกาสนะ มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสได้อ๋อ มีโอกาสได้แบบอาจจะต้องบางดวงชะตาต้องไปหางานใหม่เลยนะครับดังนั้นก็ นิดนึงนะครับระวังให้ดีเลยนะครับดูแล้ว นะครับเรื่องเงินเงินทองก็เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วมันเงินทองทองถ้าคุณเป็น business partner เอ่อถ้าคุณทำธุรกิจประเภท business partner เนี่ย นะครับให้ระวังนิดหนึ่งนะมันอาจจะแบบว่าเอ้ยอยู่ดีๆเขาเอ่อ business partner เขาอาจจะขอยกเลิกนะไม่การไม่เป็น business partner ไม่ได้ อะไรพวกนี้ละแล้วก็ ธุรกิจมันจะเสียหายนะครับเงินเงินทองทองมันก็แบบ มันก็จะไป แปรผันไปตามไอ้การงานอ่ะการงานคุณไม่ดีเงินเงินทองทองมันก็ไม่ดีดูแล้ว หนัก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 แล้วบางดวงชะตาเนี่ยอาจจะเนาะ ตกงานตกตกงานก็ได้นะครับให้ระวังให้ดีเลยแล้วตกงานช่วงนี้นี่โอ้โหหางานลำบากเลยนะครับก็ให้ระวังให้ดีเลยครับส่วนความรักความรักคนมีคู่ มีไพ่ใบนี้ครับ Judgment ครับ Judgment ขึ้นมาในสำรับนี้นะครับ Judgment สำรับนี้ไม่ดีนะครับมันเป็นวันสิ้นโลกพระเจ้าตัดสินเนี่ยนะครับโอ้โหหนักหนาสาหัสเลยนะครับดูแล้ว มีหลายเรื่องอะนะแล้วก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะถ้าคุณมีปัญหาอย่างนี้ใจเย็นนะครับดูแล้วเดือนนี้มันเรื่องดวงครอบครัวเนี่ยมันอาจจะแรงนิดนึงก็ให้ใจเย็นนิดนึงนะครับไม่ต้องห่วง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 ว่าเออ คือดวงคุณเนี่ยเดือนนี้นะถ้ามันมีปัญหาครอบครัวนี่นะครับแยกแยกเตียงแยกที่อยู่ ดูสักพักดีนะครับเพราะมีเดอะสตาร์หมายความว่ายังไงนะครับเอ่อห่างๆไอ้ปัญหาในครอบครัวบ้างเนี่ยชีวิตจะเจริญนะครับอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะก็หนักๆอยู่นะครับส่วนความรักคนโสดต้องบอกนะครับเดือนนี้ เจอแต่กะเลกะล่าเท่านั้นเลยนะครับหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับก็เอ่อเขาเรียกหวังเนื้อหวังตัวคนที่เข้ามาหวังเนื้อหวังตัวคุณนะครับก็อาจจะประเภทชอบสะสมแต้มอ่ะเออเคยได้คุณนั้นแล้วเขาก็อยากได้คุณอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่ได้ไม่จริงใจนะครับสองก็คือประเภทหลอกหลอกทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ยเห็นคุณอย่างตอนนี้ยังพอมีสตุ้งสตางค์อยู่อยากได้ตังค์คุณเนี่ยนะครับดูแล้ว พวกนี้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับเดือนนี้เข้าวัดดีกว่านะครับถ้าแบบดูมันแบบไม่ไหวจริงๆเข้าวัดปฏิบัติธรรมชีวิตจะได้ดีขึ้นครับ
ขายด่วน ทาวน์เฮาส์สามชั้น ยี่สิบสี่ ตารางวา สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนวิน นวลจันทร์ รามอินทรา ราคาพิเศษ สี่ล้านสี่แสนบาท บ้านสวยกว้างขวางพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ด้านหน้าบ้านกว้าง หก เมตร จอดรถได้ สอง คัน หันหน้าทิศตะวันออกรับแสงแดดส่องสว่างตลอดวัน กริลเหล็กและวัสดุลวดสวยงาม ถนนหน้าบ้านคอนกรีตกว้าง เจ็ด เมตร เดินทางสะดวก ตรงข้ามตลาดโพสุวรรณและร้านสะดวกซื้อเซเว่น อีเลฟเว่น ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิดสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำเลทองใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ทางด่วนรามอินทรา อาจนรงค์ ถนนรามอินทรา ถนนเกษตร นวมินทร์ และถนนมอเตอร์เวย์บางนา บางปะอิน ใกล้เดอะคริสตัล ซี ดี ซี นวมินทร์ซิตี้อเวนู เดอะวอล์ก เซ็นทรัลอีสต์วิล เมเจอร์ อาร์ เอ ที ซี เอช เอ วาย โอ ที เอช ไอ เอ็น ใกล้ห้างสรรพสินค้าเทสโคและแมคโคร เจ้าของขายเองราคาพิเศษ สี่ล้านสี่แสนบาท สนใจติดต่อคุณสมศักดิ์ไลน์ leeprop อย่าพลาดโอกาสทอง บ้านสวยทำเลดีราคาคุ้มค่า